สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่นมันว่ายมาแล้ว
อ๋อมันขึ้นก่อนดิ
โอ้มังกรมังกร
มันขึ้นก่อนนะดิ
มาแล้วมาแล้ว นู่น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 ขึ้นอยู่ นั่นนั่นจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วนู่นนู่น
ไหนวะ ขึ้นจะซูมไปยันนู่นยังไม่เจอเลย
นะ
ไปแล้ว
เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นไปแล้ว
ไปแล้ว
มันรู้มันเห็นคนไง
เออ
ได้ยิน โอ้ย แต่ตรงเนี้ย เราจะไม่เหลือแล้วพี่
อาจารย์ก็ขึ้นไปเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ไม่สูงมากครับ แต่เราต้องหลบก่อน
โอ้โหไม่ปลอดภัย
แรงไม่ปลอดภัย
จะหลับเอา
รอลุ้นนะครับ ข้างตุ่มน้ำมังกร ว่าตุ่มเราจะแตกไหม รอลุ้นกันท่านผู้ชม
โอมังกร
โอ้โห ถากโอ่งไปเลยครับ
โอมังกรราชบุรี
ใช่ครับ จะแตกนะครับ
มังกร
น้ำนี่กระจายเลยครับ ข้างโอ่งมังกร เช้าๆอากาศดีๆนะครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม ลงมาในน้ำ น้ำเริ่มกระจายครับ
เอาเรือไททานิกก่อนโอ้โหน้ำลงด้วย ไปลงช่องไหน
ต้นนี้ก็ยาวเพิ่ม ท่านผู้ชม ตุบตรุบตุบตุบตรุบตุบตุบเลยครับท่านผู้ชม อาจารย์ก็อยู่บนยอดอยู่เลยครับ โอ้โห สูงมากครับตอนนี้ วุ่นเลยครับ ลิบๆเลย โอ้ยอาจารย์ลงมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่สูงมากเลย ครับ นี่ครับ ข้างท่อครับ โอ้โห มะพร้าวเราครับ ทากตรงมังกรไปเลยครับ นี่ครับ มะพร้าวเราครับในน้ำท่านผู้ชม อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ เลื้อยลงมาแล้วครับ ใต้ต้นลำไยนะครับท่านผู้ชม มะพร้าวเราก็อยู่ในน้ำครบทุกลูกครับ แก่ทุกลูกครับ มันทุกลูก อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ ตาม นี่ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าๆ อากาศเย็นๆครับท่านผู้ชม